ในวันที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2563 จะมีดาวอังคารโคจรโยกย้ายราศีณเวลาโดยประมาณคือ 5 ทุ่มเศษๆนะครับกว่าๆทีนี้การโยกย้ายในครั้งนี้เขาจะมีตำแหน่งเป็นเกษตร ดูโดยรวมใน 12 ราศีในภาพกว้างแล้วดีหลายๆราศีเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ในคลิปนี้จะพูดสั้นๆเฉพาะดาวอังคารย้ายอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวบางคนจะงงว่าพอย้ายแล้วไม่เห็นดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วย แต่เฉพาะดาวอังคารอย่างเดียวไม่ต้องทำมุมกับดาวอื่นนะครับ ที่เราอธิบายให้ฟังว่าย้ายครั้งนี้ ราศีที่ดีๆนะครับ เยอะๆหลักๆเลยเนี่ย โดยดูแล้วเนี่ยน่าจะหลายราศีมากนะครับ เมษดีก่อนเลยนะครับ เพราะว่าดาวประจำตัวตัวเองมานะครับ ต่อมาดาวราศีมิถุนก็ดีขึ้นเรื่องของการเงินนะครับ กรกฎดีเรื่องการงานนะครับ ส่วนของการเดินทางการประสบความสำเร็จราศี สิงห์จะดี เรื่องของความรักราศีตุลนะครับ ก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ แล้วก็มาอีกทีก็คือเรื่องของนะครับไม่ว่าจะเป็นมีโอกาสนะครับที่จะได้จัดบ้านใหม่ได้รถยนต์ที่ดินใหม่นะครับ ราศีมังกรเนี่ยก็ถือว่าโอเคขึ้น ส่วนเรื่องการเงินที่เด่นที่สุดก็จะเป็นราศีมีน ราศีที่พูดเนี่ยดีหมดนะครับ แต่ราศีที่ต้องระวังนะครับ เมษนะครับ ตัวเนี้ยดูแล้วเนี่ยเหมือนจะดีจริง ๆ แต่ว่าจริง ๆ แล้วบางจุดนะครับมีมฤตยูมาร่วม ถ้าเกิดว่ามฤตยูมาร่วมแล้วเนี่ย แล้วมันเกิดการพลิกที่ดีโอเคดีที่สุด แต่ถ้าเกิดบางคนประมาทพลาดพลั้งพลิกร้ายเพราะมันมีเรื่องของอุบัติเหตุมาร่วมนะครับมันเป็นดาวประจำตัวคุณด้วย แต่ว่าเราพูดถึง ดวงจรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทราบพื้นดวงรายละเอียดของทุกคนจริง ๆ แต่หนักๆที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยทะเลาะเบาะแว้งอุบัติเหตุการสูญเสียพวกนี้หลักๆเลยเนี่ย พฤษภนะครับกันนะครับ แล้วก็ตัวของพิจิกกับธนูพวกนี้ต้องระวังไว้ก่อน สาเหตุเพราะว่ามันเป็นดาวนะครับทำมุมไม่ดีกับราศีเหล่านี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเน้นเป็นพิเศษสำหรับเรื่องลูกหลานหรือบริวารเนี่ยราศีธนูไม่แนะนำนะครับให้ไว้ใจใครในช่วงนี้นะครับดาวเนี่ยจะยาวจนถึงวันที่ 10 ตุลานะครับ อันนี้คือในภาพกว้างใน 2 เดือนที่ดาวอังคารยังโคจรอยู่นะครับภาพกว้างจะดี แต่ในระหว่างนี้เขาก็จะมีการเดินพักบนเสิร์ตนะครับดาวก็คือเดินหน้าถอยหลังถอยหลังเดินหน้าเดินไปสายไปสายมาตั้งแต่ 10 สิงหาถึง 10 ตุลานะครับเป็นเวลา 2 เดือน มันเหมือนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มไปคุ้มมา แต่ในภาพกว้างเนี่ยเขายังอยู่ราศีนี้ที่เป็นเกษตร ดังนั้นราศีที่ดีก็คงทำมุมดีไปไอ้ส่วนราศีที่มันร้ายนะครับก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ขอให้มีสติสตังเอาไว้บ้าง เวลาดูดวงดาวจริง ๆ แล้วเราต้องดูทุกมุม แต่อันนี้เราพูดยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ เช่น สมมุติราศีกันตอนนี้ดาวอังคารเป็นมรณะนะครับ ระวังนะครับร่วมมฤตยูด้วยโอ้อันตรายมากและแถมดาวอริคือพระราหูมาร่วมอยู่ที่ภพกรรมะอีกนะครับแปลว่าโอ้อุปสรรคมันเริ่มมาแล้วนะครับและเดี๋ยวไปไปมาดาววินาศเป็นเกษตรอีกช่วงสิงหาเดี๋ยวมันจะยุ่งแต่เราก็มีวิธีดูเช่นคุณจะประมาทพลาดพลั้งจริงไหมคุณจะมีอุบัติเหตุร้ายแรงไหมเราก็มาดูดาวอื่นอันนี้คือวิธีการตัวอย่างนะครับคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นเกษตรถือว่าตำแหน่งมั่นคงไม่พอยังถือว่าเป็นปทุมเกณฑ์อีกนะครับก็ถือว่าดีโชคชั้นที่2ปทุมเกณฑ์ไม่พออีกยังถือเป็นอุดมเกณฑ์อีกก็ถือว่าเป็นโชคดีชั้นที่3ดังนั้นนี่คือวิธีการดูแบบละเอียดซึ่งเราไม่สามารถจะพูดได้หมดนะครับในคลิปเดียวหรือในวันเดียวเพราะว่าแต่ละคนดวงดาวย่อมแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะโดยปกติเราก็จะเปิดสอนนะครับไม่ว่าจะเรียนตัวต่อตัวนะครับหรือว่าเรียนในอบรมหลักสูตรก็แล้วแต่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลงคลิปในเรื่องของการอธิบายให้นะครับสงสัยอย่างไรหรือดวงดาวดวงไหนที่ไม่เข้าใจแต่ขอให้อยู่ในคลิปที่เราอธิบายไปนะครับหรือว่าราศีไหนสงสัยเรื่องอื่นนะครับแต่ขอให้เกี่ยวกับดาวอังคารย้ายแบบนี้เป็นต้นนะครับเราจะค่อยๆทยอยตอบให้นะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมให้กำลังใจผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ